อุบลราชธานีนี้ไทยดีเมืองหนึ่ง หากอยู่ถึง
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี กระจายเสียงในความถี่ FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 1341 กิโลเฮิรตซ์ขณะนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่งานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี ในวันนี้วันที่ 25 มิถุนายน ขออภัยครับ วันนี้วันที่ 27 มิถุนายน 2568 ไปจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคม ตอนนี้นะครับขอนำทุกท่านเข้าไปสู่พิธีเปิดนะครับ งานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอนาจรวย
อยากให้มีการเรียนรู้ก็เชิญผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องปลูกทุเรียนนะครับมาเข้าโรงเรียนศูนย์ทุเรียนสวนทุเรียนนาจรวย ปรากฏว่ารุ่นแรกซึ่งเปิดเนี่ยท่าน เกษตรอำเภอเนี่ยถือว่าเป็นผอเรียน เจ้าที่เกษตรเนี่ยเป็นคู่ ผมก็เลยไปเป็นอาสากรรมการสถานศึกษา <laughs> ให้โรงเรียนสวนทุเรียนของนาจรวยนะครับ รุ่นแรกปรากฏว่ามีผู้เข้ามาสนใจอยู่ประมาณ 50 กว่าคน นะครับ เกิดการเรียนรู้ในกลุ่มของ 50 คนหนึ่งกลุ่มที่เคยปลูกแล้วนี่ก็จะถ่ายทอดให้กลุ่มที่ยังไม่เคยรับทราบข่าวสารนะครับ ไปเบิ้งแต่โทรศัพท์หลายนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ได้เชิญวิทยากรทั้ง ท่านจิตตีทั้ง วิทยากรจากจังหวัดทั้ง หลายๆส่วนนะครับ มาให้ความรู้ในเรื่องของการ ปลูกเรื่องของการดูแลการใส่ปุ๋ยการรดน้ำ การแต่งกิ่งปัดดอกรวมไปถึงจนถึงตัด นะฮะ และที่สำคัญก็คือ มีการเดินทางไปดู สวนที่ประสบความสำเร็จ ในพื้นที่ของอำเภอนาจรวย สวน10 ล้าน นั่นคือแรงบันดาลใจนะครับของเกษตรกรเจ้าสวน นะครับ สวนพอจิตตีอย่างเงี้ยนะครับ ปรากฏว่าที่ไปทึ่งก็คือมีสวนที่มีรายได้ปีที่แล้วเนี่ย11 ล้านนะครับ ไปเห็นเขาเห็ดได้งามนะครับ ลูกทุเรียนนี่สวยนะครับ3 โล 4 โล จึงเป็นที่มาทำให้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยต้องการที่อยากจะมีตลาดในการขายของเราเนี่ยยังไม่ใหญ่นะครับน้ำยืนเนี่ยเขาเคยจัดงานเทศกาลผลไม้นี่ครับครั้งแรกสุดก็มีประมาณ 5 เจ้า 6 เจ้านะครับในปีแรกของเราก็เช่นกันนะครับ ปีนี้เนี่ยจากท่านเกษตรได้สำรวจเนี่ยมีผู้ปลูกทุเรียนในพื้นที่ประมาณ100 กว่าไร่เนี่ยนะฮะผลผลิตออกมาอยู่ประมาณไม่ถึง 30-40 ไร่นะครับที่มาขายอยู่กับพวกเราที่เป็นของแท้นาจรวยนี่ก็มีนะครับมาจากเดชมาจากน้ำยืน ซึ่งเป็นพี่ใหญ่พี่เลี้ยงผู้ปลูกทุเรียนในพื้นที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ก็ได้ซึมซับบรรยากาศต่างๆที่ได้ไปดูงานที่ได้ไปอะไรก็แล้วแต่ทำให้เกิดวันนี้เกิดขึ้นนะครับ ปีนี้นาจรวยนับหนึ่งให้สำหรับงานเทศกาลทุเรียนเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอนาจรวย หวังว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยนับหนึ่งนับสองนับสามผมได้ยินข่าวไพฑูรย์เนี่ยบอกว่าปีหน้าเนี่ยเทศบาลนาจรวยจะเป็นคนดำเนินการเองทั้งหมดไม่ทราบว่าขอตบมือให้หน่อยครับช่วยตบมือให้หน่อยนะอันนี้ก็เป็นแนวทางซึ่งผมเชื่อว่างานเล็กๆเหล่านี้ท่านเกษตรบอกว่าวันหนึ่งนี่พ่อค้าหรือชาวสวนของเราได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนประมาณวันละแสนนะครับ5 วัน 6 วันก็ตกประมาณวันละแสนบาทเนี่ยก็เฉลี่ยประมาณ 5-6 แสนก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ ถ้าไปเปรียบเทียบกับหมักจองเข้านะปีนี้ท่านกำนันเกรียงไกรบอกว่าน่าจะรวยนี่ขายเฉพาะหมักจองนะประมาณ50 ล้านบาทว่าท่านนะโลละ600 800นะครับอันนี้ก็คือเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นภายในอำเภอนาจรวยของเรานะครับ และวันนี้ก็เช่นกันนะครับ พวกเราเนี่ยได้มีชาวสวนได้มีกลุ่มพ่อค้ารวมทั้งของดีต่างๆในพื้นที่เราออกมาจำหน่ายนะครับ ระยะเวลา 5-6 วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็หวังว่าจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับพี่น้องในเขตพื้นที่ก็คงจะได้มีการใช้จ่ายมากมาย วันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ ท่านสสลำพูน ท่านประพูนศักดิ์ทางสหกรณ์การเกษตรนาจรวย สามเหลี่ยมมรกตปาล์มน้ำมันนะครับ ทาง อะไรอีกธกสเทศบาล โรงแป้งทั้งสองแห่งของน้ำยืนนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่รวบรวมปัจจัยทางพ่อจิตตีด้วยนะครับ อาหารเที่ยงสำหรับนักเรียนที่เราไปดูงานที่น้ำยืนก็ได้ดูแลในเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณ ท่าน พ่อนนท์ สวนไพศาลน้ำยืน ไม่ได้ทิ้ง ของคนนาจรวยนะครับ มาดูแลมาเป็นกรรมการมาเป็นพี่เลี้ยงต่างๆ ให้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้คือ ความสัมพันธ์ สายสัมพันธ์อันดีระหว่างนาจรวยกับน้ำยืนที่เรา ดูแลกันไปนะครับ ผมหวังว่าในปีต่อไปเนี่ย เศรษฐกิจของนาจรวยนะครับ ก็จะตาม พี่ใหญ่นั่นก็คือน้ำยืนเนี่ย น้ำยืนสมัยก่อนกับ พืชเศรษฐกิจก็ น้ำมัน มันสำปะหลังอยู่นั่นแหละว่ามากมายนะครับ แต่ปีนี้ พืชผลเหล่านั้นเนี่ยราคาตกต่ำนะครับ แล้วก็หันมาปลูกผลไม้จน สร้างรายได้ให้กับชาวสวนของ อำเภอน้ำยืนในปีนี้เขาบอกว่าเฉพาะทุเรียนประมาณ 300 ล้านนะครับ 300 ล้าน ตอนผมอยู่เนี่ย500 ล้านนะครับประมาณตอนนั้นเนี่ยลูกละ กิโลละ 160 180 200 240 แต่ปีนี้อยู่ประมาณ 120 130 นะครับ ก็เป็นภาวะทางด้านการตลาด อันนี้ก็นำเรียนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ทำให้เกิดงานวันนี้เกิดขึ้นขอบคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยกันนะครับ ขอบคุณชาวสวน นักเรียนโรงเรียนสวนทุเรียนนาจรวยทุกคนนะครับ ที่ มีความตั้งใจแล้วก็กระตือรือร้นมากนะครับ ถ้าท่านเข้าไปส่อง ในไลน์กลุ่มนะครับจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอด อันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับ ขอบคุณท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับ ขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ให้การจัดงานวันนี้เกิดขึ้นนะครับ วันนี้คงได้เวลาอันสมควรนะครับ ขอเปิด กิจกรรมงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอนาจรวยณบัดนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายอำเภอนาจรวยนะคะ ท่านวิทยามูลน้อยสุนะคะ ประธานในพิธีที่ให้เกียรติมาเปิดพิธีโครงการเทศกาลผลไม้ของดีอำเภอนาจรวยในครั้งนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆ เพื่อเป็นกำลังใจและขอบคุณท่านอีกครั้งค่ะ จากนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนาจรวยนะคะ พร้อมท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ด้านล่างเวทีนะคะ เพื่อที่จะมอบเกียรติบัตรนะคะ ให้กับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้กับท่านที่สนับสนุนนะคะ โครงการทุเรียน อำเภอนาจรวยนะคะ ซึ่งโครงการทุเรียนอำเภอนาจรวยของเรานั้น อย่างที่ท่านนายอำเภอได้นำเรียนนะคะ ว่าไม่มีงบประมาณในการดำเนินการนะคะเรียนเชิญท่านสจนะคะ ท่านประวุฒิเกียรติค่ะ ประมาณจากผู้ใหญ่ใจบุญทั้ง 4 ท่านนี้นะคะ ก็จะอาจจะไม่มีโอกาสได้เกิดโรงเรียนทุเรียนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเขตอำเภอบุณฑริกมาด้วยตัวท่านเองค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ